สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับเนื่องด้วยคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้เมื่อเช้าใช่ไหมลูกมันไม่มีเสียงนะครับอาจจะเกิดเพราะอาจจะคอมคุณครูอาจจะพังนะครับหรือไมค์คุณครูอาจจะเสียก็ได้นะครับตอนบันทึกมันก็เลยไม่มีเสียงขึ้นมาแต่คราวนี้นะครับรับประกันได้เลยว่าทุกคนจะต้องได้ยินเสียงแน่นอนนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะลูกในเรื่อง Nice to meet you นะครับ Nice to meet you นะครับก็คือยินดีที่ได้รู้จักนะครับจุดประสงค์ของวันนี้นะลูกก็คือนะครับคุณครูอยากให้เด็กๆนะครับบอกชื่อของตัวเองได้และถามชื่อของผู้อื่นได้นะครับโดยการก่อนที่เราจะถามชื่อคนอื่นเราจะต้องยังไงลูกแนะนำตัวตัวเองนะครับทักทายแล้วก็แนะนำตัวตัวเองก่อนที่จะถามชื่อผู้อื่นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะตามท้ายด้วยคำว่า Nice to meet you นะครับก็คือยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไป รู้จักเลยนะครับนี่คือคำศัพท์ที่หัวเรื่องของที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง Nice to meet you Nice to meet you นะครับเด็กๆพูดตามคุณครูนะครับ Nice to meet you นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ไปก่อนนะลูกเราจะไม่เน้นมากเกี่ยวกับการออกเสียงนะครับ นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนั้นนะครับเราจะมาเรียนรู้คำว่า hello ก่อนนะครับก็คือการสวัสดีในแต่ละช่วงเวลานะครับซึ่งสังเกตไหมครับเวลาเรามาเจอกันตอนเช้าเราก็จะทักทายคุณครูว่าไงครับ Good morning teacher ใช่ไหมครับแล้วก็ How are you today ใช่ไหมจำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาทบทวนก่อนทั้ง3เวลานะลูก Good morning Good morning อันนี้ตอนไหนลูกตอนเช้านั่นเองนะครับออกเสียงตามคุณครูนะครับ Good morning Good morning โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับต่อไป Good afternoon Good afternoon ตอนนี้ตอนไหนครับสวัสดีตอนบ่ายนั่นเองนะครับก็คือ Good afternoon Good afternoon นะครับต่อไปนะครับสวัสดีในตอนเย็นนะครับ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะครับ Good evening Good evening นะครับนี่ก็คือสวัสดีตอนเย็นนั่นเองนะครับเรามีทั้ง3ช่วงเวลาก็คือ สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนบ่ายตอนเที่ยงนั่นเองนะครับหรือก็สวัสดีตอนเย็นนะครับก็คือ Good morning Good afternoon Good evening นะครับ หลังจากที่เราเรียนนี้แล้วทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือ นี่ครับบทสนทนานี้นะครับซึ่งคุณครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆด้วยนะครับเนี่ย ก่อนที่เนี่ยนะครับสมมุติว่า A นะครับ A คือคุณครูนะครับ B B คือใครดีB คือ B แล้วกันนะครับ คุณครูก็จะพูดก่อนนะครับคุณครูก็จะแนะนำตัวก่อน Hello สวัสดีนะครับ My name is อดิศรฉันชื่ออดิศรนะเห็นไหมครับ Hello เด็กๆออกตามคุณครูนะครับ Hello my name is นะครับ อดิศรนะครับ อันนี้อาจจะเป็นชื่อของตัวเองนะครับพร้อมกันนะลูก Hello my name is นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเองทีนี้ นะครับ นี่ก็คือสวัสดี ฉันชื่อนะครับเนี่ยที่เด็กๆจะต้องตอบไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้นะครับคุณครูก็จะรับบทเป็น A แล้วจะให้นักเรียนรับบทเป็น B คือบอกชื่อตัวเองแล้วตามด้วย Nice to meet you นะครับ นะครับพรุ่งนี้เรามีนัดส่งงานกันด้วยอย่าลืมนะครับ ต่อมาครับ What's your name? What's your name ก็คือ คุณชื่อว่าอะไรหรือคุณชื่ออะไรนั่นเองหรือชื่อของคุณคือนะครับ นะครับนี่ก็คือคุณชื่ออะไรทีนี้คุณครูก็จะถาม B นะครับ B ก็จะตอบครูว่า my name is B อย่างเงี้ยอาจจะเป็นชื่อของนักเรียนที่จะต้องตอบคุณครูแล้วนะครับ ทีนี้แล้วทีนี้คุณครูก็จะบอกว่าmy name is B คุณครูก็จะพูดขึ้นมาว่า nice to meet you นะครับก็คือยินดีที่ได้รู้จักนะครับ B ก็จะตอบคุณครูคืนกลับมาว่า nice to meet you too นะครับก็คือยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะครับก็คือสังเกตไหมลูกต่างกันแค่ too ใช่ไหมครับก็คือเพิ่มคำว่า too ขึ้นมานะครับอ่ะมาดูครับ สมมุตินี่นะครับนี่คือน้องกระต่ายนะครับน้องกระต่ายก็จะพูดขึ้นมาว่า Hello my name is กระต่ายนะครับอันนี้เด็กๆ อันนี้อาจจะเป็นชื่อคุณครูนะครับวันนั้นมาถามนะครับ แล้วกระต่ายก็จะถามเพื่อนไปต่อว่า What's your name กระต่ายก็ถามนะครับ เธอชื่ออะไรเห็นไหมลูกเห็นไหมครับ น่าจะชื่ออะไรเอ่ยนะครับทีนี้ตัว B ก็จะบอก my name is เหมียว เห็นไหมครับเหมียวก็จะพูดแล้วทีนี้ กระต่ายก็เลยพูดตอบกลับคืนว่า Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก เหมียวก็ตอบกลับคืนมาว่าไงลูก Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้คุณครูก็จะมาถึงแบบฝึกหัดของเรานะครับ ที่เราจะทำลงในสมุดนะครับ นะครับ อันนี้คือชื่อของคุณครูครับตีเห็นไหมครับตีตีนะครับตีก็จะพูดนะครับนี่นี่ตีตีเห็นไหมนะครับนี่นี่นี่ตีนะครับ Hello my name is ตรี What's your name ทีนี้ถึงชื่อของเด็กๆที่เด็กๆจะต้องเติมแล้วนะครับ เด็กๆจะต้องเติมชื่อตัวเองในตรงนี้ นะครับเนี่ยเติมชื่อของตัวเองไปนะครับ แล้วก็เด็กๆก็ต้องบอกว่า my name is ยกตัวอย่างเช่นวายุนะครับ ตรงนี้ก็เขียนวายุลงไปนะครับ อาจจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าคนไหนไม่ได้จริงๆก็เขียนเป็นภาษาไทยนะครับ หรือคุณครูแนะนำว่าเด็กๆไปเอาบัตรประชาชนของเด็กๆออกมานะครับเราเคยถ่ายไว้ตั้งแต่ป.1 แล้วนะครับ เราก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ในบัตรประชาชน เราจะเขียนแบบนั้นนะครับ ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ นะครับ มาถึงนี้สมมุติว่านี่คือวายุนะครับ คุณครูพูดก่อนนะครับ ตีนะครับ อันนี้ก็คือคุณครูเป็นคนพูดนะครับ Hello my name is Tree What is your name What's your name เห็นไหมครับ สวัสดี ฉันชื่อตรี คุณชื่อว่าอะไร เห็นไหมครับ คุณครูก็จะถาม ทีนี้วายุก็จะพูด My name is วายุ Nice to meet you เติมคำว่า meet ให้คุณครูด้วยนะ meet เขียนยังไงเอ่ยนะครับ แล้วคุณครูจะตอบกลับไปอีกว่า Nice to meet you too นะครับ นะครับ ให้เด็กๆนะครับ คัดบทสนทนานี้ลงใส่ในสมุดนะครับ แล้วเติมคำของตัวเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เราจะมาฝึกบทสนทนากันนะครับ โดยคุณครูจะรับบทเป็นตรีนี่เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะรับบทเป็น ตัวเองนะครับ โดยเด็กๆจะต้องตอบคุณครูได้ว่า my name is ตามด้วยชื่อพร้อมกับบอกว่า nice to meet you นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เด็กๆอย่าลืมฝึกนะครับ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกก็ได้นะครับ คุณครูเชื่อว่ามันน่าจะง่ายสำหรับเด็กๆนะครับ ขอให้เด็กๆอย่างน้อยๆ เมื่อคุณครูถามไปว่า What's your name แล้วให้เด็กๆตอบคุณครูได้ว่า My name is ตามด้วยชื่อของตัวเองแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ จะได้เก่งๆนะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 10 โมงแล้วกันนะครับ จนถึง 11 โมงนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายเผื่อคุณครูต้องไปทำธุระที่อื่นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เราก็เข้ามาหา ถ้าคนผู้ปกครองคนไหนไม่สะดวก สามารถเข้ามา พาน้องๆมาในวันหลังหรือเวลาอื่นก็ได้นะครับ อาจจะโทรมานัดคุณครูก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ